สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ บรรยากาศเช้านี้นะคะ มีแสงแดดนะคะ เจอจ้าเลยนะคะ หายหนาวแล้วเนาะ แต่ว่าบรรยากาศเช้าวันนี้นะคะ ก็ยังเงียบๆนะคะ วันนี้เงียบกว่าเมื่อวานนะคะ ในเมื่อนายช่างใหญ่กับคุณนายแปลงผักไม่อยู่นะคะ บรรยากาศก็จะเงียบแบบนี้ล่ะค่ะ เราก็ได้แต่ดูแลต้นไม้ดอกไม้นะคะ ในสวนนะคะ ดูแลต้นไม้ดอกไม้ในสวน อยู่รอบๆนะคะ บรรยากาศก็ยังเงียบนะคะ เพราะว่าทุกคนกลับไปทำธุระที่บ้านนะคะ หลายๆคนนะคะ กลับไปทำธุระ ส่วนตัวที่บ้านนะคะ ยังไม่กลับมานะคะ ยังไม่กลับมา พี่ละวันก็ยังไม่มานะคะ ไป เขาเรียกว่าไปรักษาตัวนะคะ เนื่องจากว่าคนเราแต่ละคนนะคะ ถ้าอายุเยอะแล้วก็จะ มีโรคประจำตัวกันทุกคนนะคะ ก็จะมีโรคประจำตัวกันทุกคนแล้วแต่ถ้าคนไหนไม่มีโรคประจำตัวก็ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ ถ้าใครที่ไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐนะคะ โอ้ย เดินเข้ามาในสวนนะคะ อ่า ถอดรองเท้าเดินนะคะ ก็จะเห็นความชุ่มชื้นของหญ้านะคะ นี่สวยงามมากแล้วก็ดอกไม้นะคะ ทุกคนก็ทำภารกิจหน้าที่ของตัวเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าบ้านนะคะเนาะเข้าบ้านกินข้าวกินปลากินยานะคะ แล้วก็พากันมาอยู่ ที่โดมนะคะ ขอต้อนรับ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้ หลายๆคนนะคะ ไปกินข้าวทำธุระส่วนตัวแม่ดาก็เลยอยู่รอ ก่อนนะคะ อยู่รอเพื่อนๆมาแล้วแม่ดาค่อยไปนะคะ อยู่รอเพื่อนๆมาก่อนแล้วค่อยไป เพราะว่าถ้าไปกันหมดเลยทีเดียวนะคะ อยู่ทางหน้า อยู่ทางด้านหน้าก็จะไม่มีใครอยู่นะคะ แม่ดาก็เลยอยู่นี่แหละค่ะ อยู่ทางด้านหน้าไปก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆเขา ทำภารกิจเสร็จก่อนนะคะ ตอนแรกก็พากันออกมานั่นแหละค่ะ ทำ ภารกิจของเราแต่ละคนแต่ละหน้าที่นะคะ อย่างลุงหว่างก็ดูแลสวนดอกไม้นะคะ ต้นไม้นะคะ เสือพาไปก็จะดูแลศาลาธิดาเศรษฐีนะคะ เพราะว่าหมวดฟื้นลุงจิมก็ยังกลับบ้านอยู่นะคะ แอนก็ เก็บนะคะสมบัติรวมกันนะคะเนาะ แล้วก็แม่ดาก็ดูแลทางด้านหน้านะคะ ต้นไม้ดอกไม้ ดูแล้วมันก็ร่มรื่นดีนะคะ ต้นไม้เปลี่ยนใบใหม่แล้วนะคะ นี่ ผลิดอกออกใบใหม่แล้วเนาะ สวยงาม อีกหน่อยพอเข้าสู่หน้าฝนนะคะ เราก็สนุกกับการ หาเก็บเห็ดนะคะ สนุกกับการหาเก็บเห็ดถึงแม้เราไม่มีโคกไม่มีป่าที่จะให้เราเข้าหาเก็บ แต่เราก็เข้าป่าใกล้ๆนี่แหละค่ะ ป่าชุมชนใกล้ๆพอได้เข้า ป่าหา ไข่มดแดงหาเห็ดนะคะ เห็ดดินเห็ด นี่แหละค่ะ โอ้ยดอกกุหลาบดอกนี้สวยมากเลยนะคะ สูงมาก ทั้งสูงทั้งสวยนะคะ ต้นสนนี้ก็โตแล้ว ใบไม้ก็สวยนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับเนาะ อุ้ยกุหลาบอันนี้ทำไมมัน ทำไมมันยาวจังเลยนะคะนี่ โอ้ ดอก สามดอกเลยทีเดียวนะคะ ต้นไม้นี้เขียวขจีอุดมสมบูรณ์ อ้าวนกน้อย ป่านนี้มีบุญกับน้องจำปาคงจะรอคอยอยู่ที่หน้าบ้านแล้วเนาะ มีบุญกับน้องจำปาคงจะรอคอยอยู่ที่หน้าบ้านเห็นไหม ต้นไม้เปลี่ยนใบใหม่แล้วเขียวขจีเลยนะคะ ช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งนะคะ เก็บผักหวานเนาะ หาเก็บผักหวานแย่ไข่มดแดงนะคะ หาเก็บผักหวานแย่ไข่มดแดง แถวนี้มีรังมดแดงไหม อ๋อ เจ้านกน้อยไปซะแล้ว นี่ผลไม้ของ รักแรกพบนะคะ เมื่อมันเป็นดอกแล้วก็เป็น อ้าว เป็นดอกหรือเป็นผลนะคะ นี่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 ดอกมัน ดอกมันจะเป็นอันนี้นะคะ ดอกเนาะ ดอกจะเป็นอันนี้ แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้คือตูมดอกบอกคะ ยังไม่บาน อ๋อ ไม่ใช่ผลค่ะ ตูมดอกนะคะ ยังไม่บาน กำลังจะบานเนาะ โอ้ย แม่ดาก็ไม่รู้เรื่องเลย แต่ดอกไม้อันนี้ก็สวยสวยนะคะ นี่ ดอกไม้อันนี้ก็สวยมาก อันนี้ก็สวยเหมือนกัน ดอกไม้แต่ละดอกก็มีความสวยความงามแตกต่างกันไป เก็บเอา ดาวเรืองไปเพาะพันธุ์ใหม่ ฮะเขาวิ่งทำอะไรกัน เขาวิ่งทำอะไรกันน่ะ ฮะ โอ้ แอนวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วแอนวิ่งไปแล้วพี่ฮันนี่พี่สมร อะไรเหรอ เราก็ต้องวิ่ง อะไรอะไรถึงกับแอนถึงกับร้องลั่นเลย เจออะไรเจออะไร
ปากแปรมันเห่ามาตั้งหลายนาทีแล้ว
เหรอ
เอ๊ะมันเห่าอะไรไป
อะไรเหรอแปร
อยู่เร็วย่าเร็วย่า
โอ้
โอ้ย่างูอะไรแล้ว
โอ้ทางโน้นก็วิ่งมากันถึงกับแตกตื่นเลยนะคะ
แตกตื่นสิ
โอ้
สรุปแล้ว
สรุปแล้วคืออะไร
ไปหาแอร์แล้วนะไปหาแอร์แล้วนะ
อ้าวอ้าว
ไปหาแอร์แล้วนะ
โอ้โห ย่างู
หลบทางหน่อยหลบทางหน่อย เขาจะไปแล้ว
โอ้ย่ามีพิษไหม
มีพิษไหม
โอ้โห มันจะเข้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้มันลงน้ำนะอย่าให้มันลงน้ำนะ
เอาให้มันไปเลย
มันอยู่ในน้ำได้งูนี่นะ
อืม
ในน้ำบ่
งูนี่มันอยู่ในน้ำ
อ๋อ
ไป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 
เขาจะกลับแล้วเขาจะกลับแล้ว
ไปตามทางของเขา
เอาไม่ต้องไปไล่อย่าไปไล่
ไม่ไม่ไม่เขาไปตามทางของเขา
เขาอยู่ในน้
แล้วแล้วมีอันตรายไหม
ไม่มี
ำอันตรายงูนี่ไม่อันตรายอันตราย งูจะแห
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
ไปเลย
ลงน้ำไปแล้วโอ้
เห็นไหม
โอ้
มีน้อย
ถึงกับแตกตื่นกันเลยนะคะร้องลั่นเลยนะ
ที่เราเจอหลายครั้งแล้วนี่นะ
ไม่ได้ยินเสียงไอ้ปากแปรมันเห่านานแล้วไง
โอ้
ก็เลยบอกแอนสงสัย มีงูแน่เลย ก็วิ่งมาก็เจอจริง
ใครเจอคนแรกคะ
ๆพี่เสือ
อ๋อ
ได้ยินเสียงปากแปรมันเห่าไง
ไม่เราก็กำลังนั่งกินขนมจีนอยู่เอ๊ะมันเห่าอะไรนักหนาเนี่ยเสือบอกว่าแอนสงสัยมันเห็นงูมั้ง เออเสือมันก็เลยเดินมาก่อนรีบเอาโทรศัพท์วิ่งมาทันทีเลยครั้งที่สอง
เป็นไปตามคาด
เป็นไปตามคาด แล้วเราก็วิ่งตาม
เขามาบอกโชคลาภเขามาส่งโชคลาภ
เลขอะไรล่ะจะให้เลขอะไรดีล่ะ
ฮะ
แปดไหมงูอ่ะงูเลื้อยอ่ะ
งูเลื้อย
เออเลื้อยไปเลื้อยมาก็เป็นเลขแปด
เหรอ
ปากแปดก็แปดอีก
แปดอีกแล้วแปดแปดโอ้โห
เดี๋ยว นี่ถึงกับทิ้งทิ้ง
สำหรับคลิปนี้นะแอนแอนดูสิแม่ดาวิ่ง วิ่งมาแบบไม่ใส่รองเท้าเลย
เดี๋ยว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 
วิ่งมาจากไหน
เอามาจากสวนไง
จะหันมาทางนี้แสงมันอยู่นี่แม่ดา
โอ้โห
หืม
แม่ดาหันมาทางนี้
แม่ดา
ฮะ
หันมาทางนี้เออ
ทำไมเป็นแบบนั้น
อ้าวก็อยู่ที่โดมเฝ้าโดมไงเฝ้าโดมแล้วก็ดูในสวนหย่อมก็เห็นเสียงอะไรเจียวจ้าวก็เลยวิ่งมาแบบไม่ต้องใส่รองเท้าเลย
อ่า วิ่งผ่าสวนมา
เออ
ดูรองเท้าก็ไม่ใส่เลย
ดูนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอ
ดูสภาพ
วิถียูทูบเบอร์นะคุณผู้ชมนะฮะ
จบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ